โอเค สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวมาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้เนาะวันนี้วัน เอ๊ะผิดนี่หว่าอันนี้เมื่อวานใส่เป็น เมื่อวานรอบเย็นวันที่14เนาะวันนี้ อันนี้แผนเมื่อวานที่14วันนี้แผนวันนี้วันที่15เนาะวันศุกร์ที่15ธันวาคมตอนนี้เวลา 10:56 นาทีเนาะเดี๋ยวมาดูแผนไอเดียทองคำกันนิดนึงเดี๋ยวก่อนไปดูแผนทองคำก็คือเดี๋ยวไปดู TFEX ก่อนเนาะโอ้โหแม่ง TFEX คือขึ้นมาแรงเนาะแล้วก็ เมื่อวานแผนเดี๋ยวอัปเดตแผนให้เนาะคือตอนนี้เรามองผมส่วนตัวนะผมมองว่าเป็น price pattern เป็น harmonic pattern ประมาณนี้เนาะแล้วก็รอบนี้คือยิงขึ้นมาคือตอนนี้มองว่าเป็นขาเปลี่ยนโมเมนตัมแล้วนะว่ามันเป็นขาขึ้นรอบใหม่เนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากว่า high เดิมอยู่ตรงนี้เนาะ high เดิมอยู่เนี้ยคือถ้ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไปตอนนี้คือเราเล่นเป็นอะไรฮะเราเล่นเป็นย่อ L เนาะแต่ว่าเป็นการย่อ L ในภาพใหญ่นะคืออย่างเงี้ยตอนนี้คือรอบ RSI มันขึ้นมารอบ RSI overbought แล้วแต่ว่ามันเป็นการ overbought ไม่ผ่าน high แล้วก็ตอนนี้คือขึ้นมาเล่นชนเส้นม่วงเป็นการเปลี่ยนโมเมนตัมส่วนตัวผม short มาแล้วนะ ผม short มาแล้วแต่ว่าเข้าเร็วไปหน่อยก็คือเข้าไปตามแนวตรงนี้นี่ผมเข้าไปที่863.5 ผมเข้าที่863.5นะเข้าไปไม้แรก15 con แล้วก็ ก็มองว่าคือ target ในการขึ้นก็คือนี่แหละแถวๆสัก 867.4.5 นั่นแหละแต่ว่าเราผมทยอยเข้าเนาะเพราะว่ายังไงชุดนี้ที่มันวิ่งขึ้นมายังไงก็ต้องมีย่อแต่ว่าไอเดียคือ MM นะคือไม่ได้ over trade อะไรก็ MM แล้วก็เล่นตามรอบสวิงไป จากเมื่อวานก็โอ้โหก็คือของอ่ะมีตั้งแต่ข้างล่างนะของมีตั้งแต่8เท่าไหร่เฉลี่ยทุนเฉลี่ยวันก่อนก็คือ8848เนาะโดยประมาณแล้วก็เมื่อวานก็คือขึ้นมา ก็ปิดทำกำไร <laughs> ปิดทำกำไรดูดิโอ้โหได้มันขึ้นไปต่อแล้วก็ใครจะไปนึกนะว่า volume เข้าตลาดแบบรุนแรงขนาดนี้แล้วก็รอบ5นาทีก็คืออยู่ตรงนี้เนาะเนี่ย5นาทีอยู่ตรงนี้นี่ แล้วก็อะไรฮะ project จากตรงนี้เนาะขึ้นไปตรงนี้นี่ปึ๊บลงมาย่อตรงนี้เห็นไหมเป็นมันย่อตื้นมากเห็นไหมเมื่อวาน target มาเลยก็คืออยู่ที่นี่แหละ8เท่าไหร่867.4แต่ว่าโอเคแนวแรกแถวๆ8663ตรงนี้เนี่ย863ก็คือเนี่ยมองว่าเป็นจุด PP แถวๆนี้เนาะนี่เนี่ยเป็นจุด PP แถวๆนี้หรือเนี่ยแถวๆ864.2อะไรประมาณเนี้ยก็ถ้าขึ้นมาแล้วก็ยังไม่ผ่านคือตอนเนี้ยในไอเดียของ time frame 1ชั่วโมงก็คือมันขึ้นมาถึงมันขึ้นไปเบรกหัว high ซ้ายมือไปแล้วตรงนี้เนาะ นี่ หัว high ซ้ายมือตรงนี้เพราะนั้นไอ้นี่คือเราต้องรอเล่นย่อ buy นะแล้วก็ แต่ว่าเทรนในภาพของ H1 ในภาพใหญ่ก็คือยังไม่อะไรครับยังไม่ ยังไม่เป็นเทรนเนาะยังไม่เป็นเทรนแต่ว่าภาพระยะสั้นตัวนี้คือเปิดกระโดดข้ามขึ้นมาโอ้โหนี่4ชั่วโมงก็4ชั่วโมงก็ overbought แล้วนะดูดิ4ชั่วโมงก็ overbought แล้วคือยังไงยังไงอะมองว่าเดี๋ยวต้องมีการย่อตัวหนึ่งเที่ยวแหละ volume วันนี้โอ้โหเข้าตัวใหญ่ๆวันก่อนก็ผมปล่อย AOT ไปเนาะแล้วก็ไปซื้อบ้านปูกลายเป็นว่าขายควายไปซื้อแพะดูดิโอ้โหได้โหดร้าย โหดจะเป่งเลยดูดิบ้านปูนี่คือลงไปถึง6บาท25เลยนะโอ้โหแต่ AOT เนี่ยประคองประคองแถวแถวแถว60 บาทแล้วก็วันนี้บวกมา2บาทนะโอ้แม่งสุดสุดตีนตัวอื่นก็ดีดีดีหมดเลยเนาะ ตัวอื่นก็ดีหมดเลยก็ โอเคลุ้นลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันว่าจะไปต่อได้แค่ไหนเนาะตลาด ตอนนี้เท่าไหร่ละ ตอนนี้1395เนาะ1,400ยังไงก็เป็นแนวต้านจิตวิทยา <laughs> ไม่ก็ถ้า1,400เป็นแนวต้านจิตวิทยาก็นั่นแหละไม่น่ารอดวันนี้ตัวนำตลาดก็จะมีพี่ออสเนาะ พี่ออส CPO สผ กลุ่มแบงค์เนาะโอ้โหกลุ่มแบงค์ถ้ามาเมื่อไหร่นะตลาดเน่งเอาตาย โอ้วันนี้เมื่อกี้ชน เมื่อกี้ปิดแท่งเทียนเนาะนี่11โมงใช่ไหมปิดแท่งเทียน เนี่ยปิดแท่งเทียนใน time frame 1ชั่วโมงก็คือปิดที่เส้นม่วงพอดีเป๊ะเลย <laughs> โอ้โห ดูดิโอ้โหปิดที่เส้นม่วงพอดีเลยแถวๆสัก8 8เท่าไหร่863 865.3ก็ลุ้นลุ้นพักตัวแหละลุ้นพักตัวเนาะนะไปดู ภาพ ทองคำไปดูแผนทองคำ นี่นี่แผนรอบเย็นเมื่อวานเนาะเมื่อวานที่เราแผนคุยกันก็คือ เราเล่น sell กันเนาะเราเล่น sell กันในโซนตรงนี้เมื่อวานเราเล่น sell กันในโซนตรงนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เนี่ยเล่น sell กันในโซนตรงนี้แล้วก็ขึ้นฟูดคือเมื่อวานเนี่ยตอนที่มันลงคือเมื่อวานเนี่ยตอนหน้างานเนาะมันขึ้นมาคือเราก็ sell คือผมก็มีของตั้งแต่33เนาะแล้วก็มาปิดรอบเย็นแถวๆนี้แหละเนี่ยมาปิดรอบเย็นแถวๆ28แถวๆเนี้ยคือจุดหมุนของราคาเนี่ยคือมันต้องหลุดใช่ไหมเนี่ยจุดหมุนของราคาคือต้องหลุด2030แต่ตอนที่มันวกมันวูบลงมาเนี่ยไอตอนที่มันวูบลงมาเนี่ย มันทิ้งไส้นะมันคือไอเราก็ไม่รู้หรอกว่าหน้างานว่ามันจะทิ้งไส้คิดว่าน่าจะลงต่อแต่ว่าด้วยกับความที่ <laughs> ถือมันมาทั้งวันนะเลยลงมาปุ๊บแล้วก็กำไรเราก็ถอยก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเด้งขึ้นไปเราก็ค่อยเอาของใหม่ไอเดียคือไอเดียประมาณนี้แหละเราก็มองว่าจะลงมาหาแถวๆ target โซนล่างแถวๆที่2020จนถึง2017โดยทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นไป1รอบ1รอบอะไรฮะ1รอบ RSI overbought ของ time frame 1ชั่วโมงเนาะคือยังไงก็ต้องมีย่อแล้วตอนนี้เนี่ยคือยืนอยู่ในโซนตรงไหนยืนอยู่ในโซนแนวต้าน 261.8 คือไม่ยอมผ่านเห็นไหมมันเหมือนเป็นการสะสมกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งแถวๆนี้ทำดีกรีให้ใหญ่ซึ่งถ้ามันไม่ผ่านตรงนี้นะยังไงก็ต้องมีย่อตัวลง1เที่ยวนะ ยังไงก็มีการย่อตัวลงหนึ่งเที่ยวเพราะนั้นแนวต้านอย่างเงี้ยวันนี้ก็คือยังมองแนวเดิม ส่วนแนว stop เมื่อคืนเนี่ยมันขึ้นไปชนแค่ชนนะฟึบเนี่ยแนว ชนแนวบล็อกเมื่อคืนแล้วก็แม่งวูบวูบลงมาต่อเลยเออมันเมื่อคืนถามว่าเล่นยากไหมก็เล่นยากเล่นยากหน่อยเนาะเพราะว่ามัน sideway แบบเดือดเดือดมาก แต่ target โซนบนให้ระมัดระวังว่า ตอนนี้เนี่ยเราเห็นแนว stop แล้วก็คือตรงนี้ก็คือ high ตรงนี้ ตรงนี้เห็นอะไร ตรงนี้เห็น divergence คือสัญญาณอะมองว่ามันมาหมดแล้วนะ เนี่ยของ time frame 1ชั่วโมงนะ ตอนนี้คือ RSI overbought เรายังไม่เห็นการย่อ oversold ซึ่งยังไงถ้ามีการเด้งขึ้นมาตรงแถวแถวนี้เนี่ยก็มองว่ายังไงก็ต้องเห็นการลงมา1รอบ sto oversold 1เที่ยว มองว่าลงมาลง1รอบ sto oversold 1เที่ยวก็ต้องลุ้นกัน ไปดูข่าวก่อนวันนี้มีข่าวอะไรบ้างเนาะ โอ้โหเซตวันนี้volume ทะลักมากเลยเนาะเนี่ยยังไม่ถึงนี่ 11โมงเองนะเกือบ20,000 ล้านแล้วเนี่ย volume เข้านะ โอ้โห นี่สายสวนผมนี่สายสวนนะ <laughs> โดนอยู่โดนอยู่แต่โดนไม่เยอะ วันนี้ข่าววันนี้เนาะ ข่าววันนี้ เติบเติบ3ดาวไม่มีนะ อ้าวนี่มีตัวเลขดัชนีจัดซื้อ PMI เนาะเป็นภาคการผลิตนะเป็นตัวเลข PMI ภาคการผลิตตอน3ทุ่ม45ข่าวมีตอน3ทุ่ม45แล้วก็ฝั่ง ECB ฝั่ง ECB ก็ภาคการผลิตเหมือนกันแต่ว่า2ดาวเนาะ วันพรุ่งนี้ ก็คือเที่ยงหลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนก็มีพวกเกี่ยวกับแท่นขุดเจาะน้ำมันไม่มีอะไรโอเคก็ข่าวก็จะมี3ทุ่ม45เนาะ3ทุ่ม 3ทุ่ม45จะเป็นตัวเลขของฝั่งภาคการผลิตเนาะตัวเลข PMI ข่าว3ดาว กล่องแดงตรงนี้เนาะ ก็ถ้าตัวเลขออกมาดียังไงก็ ถ้าตัวเลขออกมาดี ทองก็อาจจะลงนะทองอาจจะลง มีแววมีแววอ่ะมาดู มุมมองอ่ะมาดูมุมมองแผนรอบเช้ากันก่อนอันนี้ไม่เช้าแล้วแหละนี่จะเที่ยงแล้ว แผน H1 ตอนนี้โอ้โหเห็นอะไรไหมแม่งเลี้ยงตัวตามเส้นฟ้า เลี้ยงตัวตามเส้นฟ้านี่ ยังไม่อะไรยังไม่หลุดเส้นฟ้าเลยเพราะนั้นจุดหมุนมันอยู่ตรงนี้แหละจุดหมุนมันอยู่แถวๆ22031นะตอนนี้นะจุดหมุนมันอยู่ตรงนี้แหละคือ ไม่หลุดตรงนี้ลงมาก็ไม่ลงนะไม่หลุดตรงนี้ลงมาก็ไม่ลง ในเดี๋ยวไล่ไปดูในภาพใหญ่ก่อนเนาะ ในภาพ week ไปดูในภาพ week นี่ ในภาพ week ตอนนี้เนี่ย อย่างสิ่งที่เห็นเราเห็นเป็น bearish ตรงนี้เนาะเราเห็น bearish ในภาพของRSI แล้วก็ในรอบของ Fund Flow แต่ว่าถามว่าการความเป็นเทรนด์ของมันเนี่ยมันเป็นเทรนด์อะไรก็บอกได้เลยว่ามันเป็นเทรนด์ขาขึ้นชัดเจนเนาะ เป็นเทรนด์ขาขึ้นชัดเจน คือตอนนี้สินทรัพย์หลาย ๆ ตัวเนี่ยคือสินทรัพย์หลาย ๆ ตัวขึ้นมาเป็นเทรนด์ขาขึ้นเนาะ อย่างบ้านเราก็กำลังเปลี่ยนโมเมนตัมจะเปลี่ยนเป็นจากขาลงเปลี่ยนเป็นขาขึ้น ฝั่งดาวโจนส์ฝั่งดาวโจนส์ก็ all time high ไปแล้วDAX เยอรมันก็ all time high ไปแล้ว Sensex อินเดียก็ all time high ไปแล้วนิเกอิก็ all นิเกอิเป็นไง นิเกอิก็รู้สึกว่า นิเกอิก็คือเหมือนจะ all time high เนาะ ห่างหน้าห่างวันนี้ บวกขึ้นมาวันแรกหลังจากที่ จมอะไรนะจมก้นธรณีอยู่ตั้งนาน วันนี้เป็นบวกมาวันเดียวแม่ง3%เลยนะนิเกอิอ๋อนี่ก็อยู่โซนบนเห็นไหมStraits Times สิงคโปร์sideway เหมือนบ้านเรานะ Straits Times สิงคโปร์เนี่ยเหมือนบ้านเรา คล้ายๆ ไม่เหมือนซะทีเดียว Sensex นี่ดูดิเห็นไหม all time high ไป DAX เยอรมัน all time high ไปแล้ว ก็NASDAQ ก็ all time high NASDAQ ก็ all อะไรนะ new high ไปแล้วเนาะ new high ดาวโจนส์ all time high ไปแล้ว โอ้โหนั่นขึ้นมาแรงมาก ทุกๆสินทรัพย์เนาะขึ้นมาแรงหมดเลย อย่างเนี่ย อย่างอะไรนะ BTC เองก็ new high ของรอบตรงนี้เนาะ new high ของรอบ เหลือแต่น้ำมันน้ำมันนี่แหละรอ rebound นี่แหละน้ำมันรอ rebound โอเคดังนั้น ทุกๆสินทรัพย์ก็คือมองว่ากำลังกลับตัวขึ้นมาหมดเลยเนาะแต่ว่าในการกลับตัวขึ้นมันก็ต้องมีการ asset allocation แหละ มีการ asset allocation มันก็ต้องมีการย้ายเงินออกไปแน่นอน ใน week ก็คือยังมองเหมือนเดิมใน week ยังมองเหมือนเดิมคือขึ้นมาเป็นอะไรฮะ ทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้นี่ ทั้งหมดนี้ของ week คือเรามองว่ามันเป็นการขึ้นของขาที่5เนาะเดน cycle ที่ 5 โดยการขึ้นมาเป็นอะไรฮะขึ้นมาเป็น A B C ตรงนี้เนาะแล้วก็ X wave อันนี้ก็คือเป็น A มองเป็นอะไรฮะ A of none ชุดที่ 2 ใน time frame week A of none ชุดที่ 2 ใน time frame week ไปดูในภาพ day drop จากก็คือ drop ของขา C ตรง drop ของขา A of none ตรงนี้เนาะเราจะได้ว่าทั้งหมดของ A of none ตรงนี้เนี่ยคือขึ้นมาเป็นอะไรเอ่ยขึ้นมาเป็น เป็น A วงเล็บตรงนี้เนาะเป็น A วงเล็บ อันนี้เป็นอะไรฮะอันนี้เป็น B วงเล็บ อันนี้คือขึ้นเป็นอะไรขึ้นเป็น C วงเล็บ โดยที่ C วงเล็บตอนนี้คืออยู่ในขาไหน เราอยู่ที่สวิงที่เท่าไหร่ เราอยู่ที่สวิงที่ 1 2แล้วก็ 3 4 ซึ่ง 4 เนี่ยกลับตัวขึ้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือเราอยู่ที่ขา 5 ตอนนี้คือมองว่าเราอยู่ที่ขา 5 ของสวิงของ C วงเล็บเนาะ มันเป็นบริบทของเทรนแหละ แล้วก็ตรงนี้ยังไงก็คือ hidden ย่อยก low ยังไงก็มองขึ้น มองขึ้น มองขึ้น มองขึ้นต่อเนาะ ยังไม่ overbought เลยเห็นไหมแต่ว่าผ่านมาครึ่งทางแล้วก็ต้องดูว่าวันนี้จะจบยังไง วันนี้จะจบยังไง แล้วก็เทรนตอนนี้คือกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะของ time frame day ในภาพของ day ก็คืออยู่ที่อะไรฮะอยู่ที่ขา 5 แล้ว ซึ่งสัญญาณการกลับตัวมันเกิดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมสัญญาณการกลับตัวมันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วของภาพ day อ่ะไปดู time frame 4 ชั่วโมงไปดู time frame 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงตอนนี้แหละความน่าสนใจมันอยู่ที่ 4 ชั่วโมง คือ 4 ชั่วโมงเนี่ยมันขึ้นมาโอ้โห RSI overbought เนาะ เออมันเป็นเทรนขาขึ้นก็จริง แต่ว่ามันขึ้นมารอบ RSI overbought แล้วก็ตอนนี้มัน sideway sideway ไม่ยอมยังไม่ยอมไปไหน คือการ sideway ตรงนี้เนี่ยมันความอันตรายของมันคืออะไร ความอันตรายคือเฮ้ยมันขึ้นมารอบ RSI overbought และยังไม่ผ่าน high แล้วถามว่าไอ้จุดตรงนี้เนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวหรือยัง ถ้าเรามองแค่เฉพาะแท่งเทียนนะ เนี่ยไอ้แท่งนี้กับแท่งนี้เนี่ยมันคือ bearish engulfing คือถ้ามองแค่เฉพาะแท่งเทียนมันคือสัญญาณการกลับตัวลงนะ มันคือสัญญาณการกลับตัวลง อย่าง เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเนี่ยมันคือสัญญาณการกลับตัวลงเป็น bearish engulfing เหมือนกัน แล้วอยู่ในรอบของใกล้ๆ overbought ไอเนี้ยคืออยู่ตรงโซน overbought เลย มีตรงไหนอีกที่เป็นเอาเป็นรูปแบบของแท่งเทียนเนาะอย่างตรงนี้ก็เหมือนกัน อย่างตรงนี้ก็เหมือนกัน คือมันทิ้งไส้บนใช่ไหมไอเนี้ยมันเป็น tweezer top ไอเนี้ยเป็นโซนเป็นแท่งเทียน tweezer top แล้วก็ทิ้งตัวลงมา <coughs> มีตรงไหนอีกนี่อย่างนี้นี่อย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยก็มีการทิ้งตัวลงมา เป็น bearish engulfing เป็น bearish engulfing ก็ส่วนตัวมองว่ายังไงก็มีการย่อนี่โอ้โหตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้เป็น bearish engulfing เนาะคือในอารมณ์ของแท่งเทียนอ่ะในอารมณ์ของแท่งเทียนเนี่ยมันบ่งบอกว่าเฮ้ย รูปแบบแท่งเทียนแบบนี้เนี่ย มันจะทำยังไงต่อเนี่ยก็คือนี่เห็นไหมเนี่ยมันก็คือลงต่อเนี่ยอันนี้ก็คือลงต่อเนาะแต่ว่าตรงเนี้ยมันยังเป็นเนี่ยตอนนี้คือเป็นกำลังเป็นเทรนขาขึ้นของภาพ 4 ชั่วโมงด้วยเนี่ยถ้าเป็นการลงต่อก็เป็นแค่การย่อพักเพื่ออะไรฮะเพื่อขึ้นต่อ แล้วรูปแบบที่มองไว้คืออะไร invert head and shoulder เนาะก็คือฟึบฟึบฟึบอันนี้คือ head and shoulder อันนี้คือ head and shoulder นี่เห็นไหม ตึกตึกปังแล้วก็ตอนนี้มันกลับหัวแล้วเนี่ยตอนนี้คือปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้คือ break high ไปแล้วไงอ่ะไอย่อตรงมันฐานเนี่ยไม่ควรหลุดตัวไม่ควรหลุด low ตรงเนี้ยมันจะเป็นการย่อเป็น invert head and shoulder เพื่ออะไรฮะเพื่อแม่งขึ้นต่อ ขึ้นต่อไปหาโซนบน โดยภาพของ ตรงเนี้ยมองว่าเป็นการขึ้นของ cycle ใหม่ อาจจะเป็นขาหนึ่งก็ได้เนาะอาจจะเป็นขาหนึ่งของอะไรฮะ ของขา5อาจจะเป็นขาหนึ่งของขา5ไอเดียประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นมาอย่างเดียวโอ้โหขึ้นมารวดเดียวก็คือเล่นรอบ RSI ไปแล้วเล่นรอบ RSI ไปแล้ว เพราะนั้น มองว่าเราอยู่ที่ขาหนึ่งของ cycle ใหม่ของอะไรฮะของสวิงที่ 5 ในภาพของ day อ่ะไปดูภาพของ one hour one hour คือไม่ยอมหลุดเห็นไหม one hour คือยังไม่ยอมหลุด สิ่งที่เห็นจากรอบของ one hour คืออะไรเราเห็น bull div เห็น bull div จากตรงไหน เห็น bull div จากสวิงนี้นี่เห็น bull div จากสวิงนี้ แล้วก็ไอชุดข้างบนที่มันทิ้งตัวลงมาตรงนี้เนี่ยมันก็ลงมาสุดซอยตรงนี้พอดีเลย ไปกลายเป็นว่าไอชุดนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอา EMA ออกก่อน เนี่ยกลายเป็นว่าที่ เนี่ยกลายเป็นว่า swing ต้นรอบของขาลงอยู่ตรงนี้เนาะของขาลงอยู่นี่ high อยู่ตรงนี้อันนี้ย่อ oversold ใช่ไหมปึ๊บเห็นไหมเป็นการเด้งไม่ผ่านของรอบนี้แล้วก็มี swing low หลุดลงมาก็คือจากตรงนี้ เนี่ยมันก็ลงไปถึงเท่าไหร่ลงไปถึงสุดซอยเนี่ยสุดซอยคืออะไร1976พอ กลับมา1976คือยืนเหนือ1976ได้ก็คือโน่นเลยเห็นนะไปยาวเลยโอ้โหไปยาวแล้วตอนนี้คือ break high ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นสวิงของหัวขาลงของชุดนี้จบแล้วเนาะไม่มีแล้วก็ break high ตรง1940เอ้2040ตรงนี้ไปแล้วด้วยอันนั้น ในกรอบตรงนี้เองเนาะ เราก็จะเห็นอะไรเอ่ยเลยเห็นหัวบูได หัวบูไดอยู่ตรงไหนนี่หัวบูไดอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ นี่หัวบูไดอยู่ตรงนี้ นี่หัวบูไดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ในรอบย่อยชุดย่อยของมันก็มีหัวตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มี swing ขึ้นมาเป็น swing high เห็นไหมเบรกขึ้นไปได้นั้นในรอบของ swing high ที่ไม่ได้เกิดจากการฟอร์มกรอบมันก็จะเป็นรอบสวิงเนี้ยที่เป็นต้นรอบแล้วมันไปสุดซอยแล้วเห็นไหม2030ซึ่งตอนนี้มอง2030นะเป็นจุดหมุนแถวแถวนั้นแล้วก็กรอบตรงนี้อันนี้คือรอบ bull div เป้าหมายมันไปถึงเท่าไหร่เป้าหมายไปถึง261.8ดู exactly เนาะ exactly 1996.70 1996.70ข้างล่าง1973.07นี่1973.07นี่ เป้าหมายคือเท่าไหร่นั่นแหละ target มันอยู่ตรงนั้น target มันคือ2034.93 คือเมื่อวานก็คือวัดก็อยู่ตรงนี้แหละ 2094.93 2094.93 ตอนนี้คือรอมันกำลังยืนอยู่ในโซนตัวนี้คือ bearish เราก็เห็นแล้วเนี่ย bearish แม่งมาหมดทุกอย่าง bearish แม่งมาหมดทุกอย่างแล้วก็จุดหมุนของราคามันอยู่ตรงนี้3 2030นะ2031แถวๆนั้นนะแล้วมันก็ยังไม่ลง มันยังไม่ลงมาสักทีเหมือนรออะไรบางอย่างส่วนตัวตอนนี้ก็คือพอเราเห็น swing high ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ mark zone ไว้ก่อนนี่ mark zone ตรงนี้ไว้ก่อน อะไรฮะ2047เมื่อคืนเนาะ2047.88ไอ้2047.88นี่แหละเราจะใช้เป็นรอบเป็นจุดในการบล็อกเนาะส่วนกรอบที่เราจะเล่น ก็คือ2037แถวๆนี้แหละ2037.93คือยังคือมองไอเดียก็คือตามแผนเดิมของเมื่อวานแหละก็คือกลับเข้ามาในโซนตรงนี้แล้วยืนตรงนี้ไม่ได้ส่วนตัวมองอะไรมองลง ส่วนตัวผมมองลงนะแต่กรอบตัวนี้เราต้องขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ไอการลงต้องเดี๋ยวต้องมาดู จุดหมุนไปดูจุดหมุนของราคาก่อนจุดหมุนของราคาตอนนี้อยู่ตรงนี้2031หลุด2031นั่นแหละมันถึงมองลงเนาะแล้วก็ต้องมีการหลุดแบบ ปิดแท่งเทียนด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวโลเท่าไหร่2 2เท่าไหร่ อันนี้อะไรราคาปิด ที่ 2031.18นี่ ตีว่า2031นี่แหละราคาอันนี้ เปิดเท่าไหร่20ไทยที่เดียวกัน 2031.18อ่ะ นี่ต้องหลุดตรงนี้ลงมาถึงจะลงนะถึงจะลงแล้วก็ คือยังไงความเป็นเทรนก็ยังคงอยู่ถูกไหมความเป็นเทรนก็ยังคงอยู่ถ้าหลุดเส้นฟ้ายังไงก็ยังมีเส้นตรงนี้แหละรองรับไว้อยู่ เทรนของ H1 เนี่ยกำลังจะกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นหลังจากที่มันเป็นเทรนขาลงมานานเนาะแล้วก็มันทิ้งตัวด้วยกับการทิ้งตัวลงมาแรงๆนั้นกรอบเมื่อวานดูกรอบเมื่อวานก่อนกรอบเมื่อวานให้แนวรับไว้ที่2020เนาะตอนนี้ต้องขยับแล้วเพราะว่ามัน sideway เดือดๆมากแถวโซนบนอ่ะขยับมาเป็น โซนแนว เดี๋ยวไปดูในภาพย่อยนิดนึงดิภาพย่อยเป็นไง ดู15นาที เนี่ย15นาทีนั่นพร้อมลงมากๆเลย นี่15นาทีนี่คือพร้อมลงเลยนะเนี่ย15นาทีพร้อมลงเนี่ย sideway เป็น อยู่ตรงนี้นั่งนานเกินไป หลุดตรงนี้ลงมาก็คือ มองลงไปหาแถวๆเท่าไหร่2023ขยับเมื่อวานเราใช้201 2020เนาะอันนี้ก็ต้องขยับขึ้นมาเป็น2023แล้วอ่ะ2023มองเป็นแนวรับวันนี้ นี่ กราฟ one hour นี่ โอเค ดูแนว volume ดูแนว volume นี่แนว volume อยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมแนว volume อยู่ที่ 2029.5 ก็คือ low เมื่อวานน่ะ low แนว volume แม่งอยู่ตรงนี้พอดีเลยคือถ้าหลุดลงมาโอเคมองโอ้โหลงสามารถลงมาได้ถึงโซนข้างล่างนะสามารถลงมาได้ถึงโซนข้างล่างเลยนะ2015นะ volume ถัดไปเนาะ นี่โอ้โหตอนนี้คือกอง volume เนี่ยเอาเฉพาะโซนนี้ก็คือ นี่ volume ก็คือกองอยู่นี่นี่กองอยู่ตรงนี้ ถ้ามองเป็น1 normal distribution ก็คือจากบนขอบบนนะอย่างนี้นะ1 normal distribution ก็คือขอบบนตรงนี้ลงมาขอบล่างตรงนี้ อ่ะแล้วก็จากขอบล่างตรงนี้เนี่ยจากขอบล่างตรงนี้ ขยับลงไปนี่17เหรียญเนี่ยก็จะได้อยู่แถวๆสัก2013 2013แต่ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนเราเอาแค่นี้ก่อน นี่เราเอาแค่นี้ก่อน ปึ๊บ นี่ เราเอาที่จุดสับเปลี่ยนของแท่งเทียนตรงนี้เนาะ2023 2023วันนี้ข่าวมันไม่ได้มีข่าวแรงเลยนะเมื่อวานเดี๋ยวให้ดูเมื่อวานว่าเล่นกันกี่เหรียญเนาะ ทำ low ที่ low เมื่อเช้าคือตรงนี้แหละ2023ขึ้นไปทำ high โอ้โห24เหรียญเมื่อวานเล่น24เหรียญนะนั่งเดือดเหมือนกันนะ แล้ววันนี้ swing high อยู่ที่2038 2038ถ้าลงมาถึง low ข้างล่างเลยนะเนี่ย2038ลงมาถึง2020 18เหรียญโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้เนี่ย ก็ใช้202 2023.7จนถึง2020.7นี่เป็นแนวรับวันนี้ แล้วก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นเนาะยังไงถ้าย่อลงมายก low จุดสับเปลี่ยนแท่งเทียนก็คือตรงนี้แหละ2013เราใช้ตรงนี้เป็นแนวบล็อกเนาะ บางทีเนี่ยมันชอบชนแนว บล็อกไงคือแนวบล็อกมันเป็นจุดหมุนของราคาแหละคือเมื่อวานมันก็ชน2047แม่งแล้วก็ร่วงอันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อวาน2047เป็นแนวบล็อกใช่ไหมชนเสร็จแม่งก็ร่วงอันนี้ก็เหมือนกันบางทีถ้าชน2023 2013บางทีถ้าชนปุ๊บแม่งเด้ง2013แม่งเด้งบางทีแต่ว่าก็ต้องอยู่คือต้องถ้าเราเทรดอยู่หน้างานก็ต้องแบบนั้นแหละ หาจังหวะ แล้วก็ไม่เขาเรียกไม่ bias กราฟว่าเฮ้ยแม่งกราฟมันต้องเล่นตามกูเว้ยกราฟต้องเล่นวิ่งตามที่คิดไว้ไม่ใช่นะคือกราฟอะมันจะวิ่งตามอัลกอริทึมอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเรา คิด ต่อเนื่องตามเขาไปได้แค่ไหนเนาะ ประมาณนี้แผน ทองคำประมาณนี้จะส่งแผนทองคำมานี่จะส่งเข้าไปในรายกลุ่ม โอเคกรอบประมาณนี้ เดี๋ยวใส่แนวบนให้นิดนึงพอดีเมื่อวานเราก็ใส่แนวบนไว้ให้เนาะกรณีที่ว่ามันเบรกอะไรฮะมันเบรก2047ขึ้นไปแล้วยืนได้ตรงนี้เนี่ยมันจะไปที่ 2055.78 เนาะ เดี๋ยวใส่ไปให้นิดนึง2055 2055.78 นี่ 2055.78 คือแนวถัดไปเนาะของเขานี่ จนถึง1858เนาะ .78 นี่ นี่เป้าขึ้นถัดไปเนาะ เพราะภาพ H1 มันยังเป็นเทรนขาขึ้นแหละอ่ะสรุปเนี่ยสรุปแผนก็คือไอ้แนวนี้เนี่ยมันเป็นแนวต้านที่มัน sideway ขึ้นเป็นแนว 261.8 เนาะแล้วก็ตอนนี้คือขึ้นมาจน H4 overbought แล้วเป็น H4 overbought ของอะไรฮะ RSI ด้วยวันนั้นยังไงตรง H4 RSI ไหม H4 overbought ของ RSI ด้วย แล้วก็เกิดสัญญาณการกลับตัวคือดูในอารมณ์ของแท่งเทียนแบบนี้เนี่ยก็คือมันเป็น bearish engulfing เนาะแล้วก็มองอย่างน้อยมองย่อ คือการย่อเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อของ 4 ชั่วโมงเลยนะ ถ้าย่อของ 4 ชั่วโมงแม่งคือลงได้ลึก <coughs> ลงได้ลึก แต่เราดูในวันเนี่ยก็คือเรามองที่ time frame 1ชั่วโมงไว้ก่อนว่าเทรนระยะสั้นก็คือ 1 ชั่วโมงเนี่ยมันยังเป็นเทรนขาขึ้นเนาะแล้วก็คือทั้งหมดอะทั้ง day ทั้ง week ทั้ง H4 แล้วก็ 1 hour เนี่ยโอ้โหเป็นเทรนขาเป็นมองเป็นเทรนขาขึ้น นั้นถ้ามันหลุดลงมาเสียทรงหลุดเนี่ยจุดหมุนของราคาแถวๆ2031ยังไงก็มองลงลงมาตรงเนี้ยลงมาตรงเนี้ยแล้วก็จะเป็นการลงไม่หลุดแถวแถวโซน key bull แถวแถวชุดนี้เนี่ยก็มองเป็นการลงเพื่อขึ้นต่อนะ เป็นการลงเพื่อขึ้นต่ออย่างน้อยต้องเห็นการย่อ1 sto oversold เป็นอย่างน้อยอ่ะไอเดียประมาณนี้ถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปก็คือมองขึ้นไปหา target ถัดไปที่ 2055 2058ประมาณอ่ะนี่ฮะกรอบราคาวันนี้มองว่าจะวิ่งอยู่ประมาณสัก 18ถึง20 เหรียญเนาะ18ถึง20 เหรียญโอเคอ่ะเรียบร้อย